นี่นะครับ เดี๋ยว ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเราก็จะได้ดำเนินการกันนะครับว่า เหตุการณ์ข้างในจะเกิดอะไรขึ้น ผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่า ทีมนี้เขา จะ action กันยังไง ความจริงไม่ใช่การ action นะครับ มันเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ
วะ เอาพี่ถั่วแระเข้ามาพี่ถั่วแระเข้ามาพี่ถั่วแระเข้ามาเลย เอาพี่ถั่วแระเข้ามา แป๊บนึงนะล็อกไว้ก่อน ขังไว้ก่อน ถ้ามีใครอยู่ข้างในออกมาไม่ได้นอกแน่นอน ขังไว้ก่อนเนอะถ้ามีใครอยู่ออกมาไม่ได้นะล็อกแล้วนะ ผมพี่ถั่วแระให้เกียรติผู้แขกผู้อยากแขกรับเชิญดีกว่าไปพี่ถั่วแระเข้าไป เฮ้ยแป๊บนึงนะมันมีหมาดำอยู่ตัวหนึ่งอะ
ครับ
ข้างบนมีหมาเปล่าวะ
โอ้ถ้ามีต้องเห็นแล้วพ่อ
พี่ถั่ว ลุยเลยนะ ไอ้เมื่อกี้ไปไอ้ตั้มพาไป พี่เอาออยเลตไปพี่ มันก็เป็นไปได้ที่เป็นหมาเพราะเมื่อกี้เราก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในมันมีหมาสีดำวิ่งโผล่มานะ
ครับ
เป็นไปได้อาจจะมีหมาซึ่งอาจจะเกาที่อย่างเราที่มันทำให้รู้สึก
นั่นไงพอน้าจะเข้าอ่ะ นี่พอน้าจะเข้า
ขนลุกพี่แล้วขนลุกเว้ย
โอ้โห
เมื่อกี้
น้า พอน้าจะเข้าอ่ะ
ผม เมื่อกี้เสียงอะไรวะ หมา
หมาน่าจะหมาครับน่าหมาหอน
โอเค มาเอาละไปเฮ้ยไปพี่แล้วกูไปละ
อ้าวมึงทิ้งกูเลย
พี่แล้วถ้าได้ยินอะไรรู้สึกอะไรบอกเลยนะ
ครับ
ไปไอ้ตั้มไป
ครับ
FC ครับ แล้วก็ทำงานนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เขาเชิญผมมาแล้วผมก็ต้องพิสูจน์ละ ในโลกแห่งความลี้ลับ ขออนุญาตนะครับ สิ่งลี้ลับทั้งหลายข้าพเจ้าขอสัมผัส
น้าจะไปห้องไหนก่อนครับ
เดี๋ยวผมขอ ให้ผมตั้งหลักนิดนึงได้ไหม ผมไม่เคยมาลักษณะแบบนี้ที่เห็นนี่ก็ มันคืออะไร บ้ากันไปใหญ่แล้ว แล้วไปรับปากเขา
เดี๋ยวผมล็อกประตูก่อนเลยนะ
ไปล็อกทำไมอ่ะ
ล็อกเลยนะล็อกเลยเราต้องล็อก เลย
แล้วเวลาผมจะไปทำยังไงอ่ะ
อยู่ด้วยกันครับ ไม่ต้องหนีครับนะ
ผมขอดู ห้องนี้ก่อนได้ปะ
ได้เลยครับ จัดไปเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ อะไรนะ
ให้น้าถั่วแระอยู่คนเดียวแล้วให้ผมล็อกประตูอยู่ข้างหน้าบ้านใช่ไหมพ่อ อันนี้ล็อกแล้วนะครับ อันนี้ล็อกแล้วนะ อันนี้ล็อกแล้วนะ ล็อกแล้วนะ ผมล็อกแล้วนะ ไม่มีใครเข้าได้แล้วครับ ลุยเลยนะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม
เฮ้ย
นะได้ยินไหม
ครับ
เสียงมันเหมือนใครลากขาอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันคุณได้แค่ได้ยินเสียงอันนี้เป็นช่องประตูไหมเนี่ย ผมเดินมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรฟัง
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่นี่เป็นประตูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอผมเดินมาตรงนี้แล้วผมก็ฉายไปตรงนี้แต่สิ่งที่ผมรู้สึกและสัมผัสได้อ่ะ มันมีลมมาปะทะตัวผมเนี่ยวูบไปอ่ะ ผมขอดู
ครับพ่อ
ไม่
ทางเพจครับช่วยแชร์กันไปครับ แชร์ไปแล้วก็พี่ๆทางตอนะเคาะ หัวใจเคาะหัวใจรัวๆเลยขอให้เยอะๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวพ่อเดินมาถือกล้องให้พี่ถั่วแระนะครับ
ไม่เมื่อกี้ผม ได้สัมผัส อะไรบางอย่างนะเป็นลมผ่านตัวผมไปเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ไม่ มันสัมผัสผมแล้วเขาวูบไป มันวูบไปจากตัวผมเนี่ย
แต่มันไม่มีอะไรแล้วนะ ใจเย็น
ไม่ใช่แค่ห้องแรก แค่ห้องแรก แล้วมีกี่ห้องอะผมก็ไม่ได้เข้ามา แล้วตอนกลางวันทำไมไม่ให้ผมเข้ามาล่ะ นัดกันว่าตอนกลางวันจะให้เข้ามาดูก่อน
ก็เรียวๆเลยนะเรียวๆเลย อุ้ยหมา
ต้องเดินไปนู้นอีกเหรอ
ครับผมเข้าเลย
มึงก็พูดง่ายนะเข้าเลย
อะไรครับเดินตรงไปอีกครับเดี๋ยวจะเจอยายชิดครับตรงนั้น
อะไร
ยายชิดครับ
คือใครอ่ะ
ยายชิดผู้เสียชีวิตที่อยู่ในนี้นะ เฮ้ยนะระวัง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 อะไรอะไร
ไม่
อะไรนะเห็นอะไร
แป๊บเดียว โทษครับ มาทำงานครับ
1,600,000ครับทางเราขอ1,600,000เดี๋ยวพ่อเดินเข้ามาถือกล้องให้นะหมดแล้วนะ อะไร อะไรนะ
มันเป็นห้องอันนี้เป็นห้อง นี่เป็นห้องน้ำนี่
ห้องน้ำนะห้องน้ำ เฮ้ย ไหนได้ยินเปล่า
ข้างหน้าเราเหรอ
ใช่เสียงประตูที่พ่อปิดไว้
ไม่คราวนี้มันเราไม่ต้องย้อนหลังไปแล้วนะ
ครับ
มันมีประตูข้างหน้านี้อีกอะ อะไรนะ
น้าออกมาก่อนเดี๋ยวให้พ่อเข้ามาครับเดี๋ยวให้พ่อเข้ามาถือกล้องครับเดี๋ยวพ่อเข้ามาถือกล้องนะ
ไม่ใช่แล้วใครจะไปเดินกับผมบ้างได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อ
ให้ผมเดินคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อมาถือกล้องให้นะถูกแล้วครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
เดี๋ยว พ่อจะเข้ามาถือกล้องใช่ไหมครับพ่อ
ฮะ
พ่อมาแล้วครับ นะถอยมาก่อนนะถอยมาก่อนนะถอยมาก่อนเร็วนะถอยมาก่อน ระวังนะ
ครับครับ
ระวังนะ เดี๋ยวไปหาพ่อ เดี๋ยวพ่อมาถือกล้องให้ครับ ครับ
ฮะ
ประตูไม่ได้เราไม่ได้เปิดนะนี่ล็อกไว้อยู่แล้ว
พี่แรกเขาจะดื้อถ้ามึงสั่งเขาไม่ทำแน่พี่แรกกับผมเอง
โอเคครับ
สั่งต้องทำไปเข้าไป
โอเคครับ
รอข้างนอกรอข้างในรอข้างนอกเลย
โอเคครับ ล็อกแล้วนะ นะดื้อไม่ได้แล้วนะ
อ้าว กูก็เชื่อมึงทุกคำ
ไปอยู่แล้ว
อะไรของมึงปะ
เข้าข้างใน ไม่ต้อง
เฮ้ยได้คุยกับเขารู้เรื่อง
ไม่ต้องไปเลยพี่เดี๋ยวสดเลย
ไม่ใช่แล้วมึงไม่มีอะไรแล้วมึงจะวอกันได้ไงอ่ะมึงไม่เอาวอมา
ไม่เป็นไรนี่แหละอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้ไม่ดีพี่กับผมเข้าทีละคนด้วยครับจะไปละ
โอ้
พี่แรก เดี๋ยวพี่เข้าอย่างนี้นะผมไปรอตรงนู้นพี่เข้าประตูนี้เพราะห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องเกิดเหตุที่มันมีปัญหาช่วงนั้น
ห้องไหน
ห้องเนี้ย
เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วนะ
ก็พี่ถอยรอบมึงสิไปพี่เอาถือกล้องด้วย
ไม่หนักมันหนัก
พี่เอาไปใช้ผม
โอ้เดี๋ยวก็มีอะไรกล้องแตกกูไม่รู้
เดินถือไปพี่ลุยเลย
มันทะลุออกด้านนี้ได้นะ เอ๋ แล้วมึงก็ทิ้งกู โอ้โห ไอ้งามไส้ พูดกับกูดีๆก็ได้ มาห้องนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ แล้วมึงทิ้งกูแล้วมึงก็มาข้างหลัง
ผมไม่รู้พี่กล้าหรือเปล่าไง ให้พี่
กูมาถึงนี่แล้วมึงยังว่ากูไม่กล้าเหรอ
ลองดูพี่ลองดูมาดิพี่
ไอ้คิดทิ้งกูเลยก็กี้กู
วางตกรูโอ้โหเดี๋ยวก็ตาย
โอ้โหนี่ไงโอ้โหดูสิเนี่ย
มาพี่มาผมถือกล้อง
เห็นไหม
พี่ไประวังนะระวังนะ โอ้โหจะเดินเหยียบตุ่มซ่ามนี่มาคุณเอ้ย
เมื่อกี้ผมออกจะมาจากห้องนี้
ใช่
แต่เมื่อกี้ห้องแรกที่ผมอยู่กับไอ้นั่นอ่ะ
และ
มันวูบมา
ห้องด้านขวาเนี่ยมันมีห้องเล็กอยู่พี่
ไหนฮะ
ห้องเนี้ยด้านขวาพี่ลองเข้าไปดูไหม
ใส่กุญแจ
ไม่ใช่ห้องริมนู้นเลยเข้าไปในสุดเลย
ใส่กุญแจ
ข้างในสุดพี่ไปห้องก็โถพี่บอกพี่ไม่ได้เข้าไปในสุดแล้วเนี่ย
ไหนอะ
ก็นั่นแหละข้างในสุดแล้ว
ไปฉายกูก็ไม่ให้กู
มาแล้วเขาตายแล้วนะพี่
เหรอ
ใช่ที่เขาแขวนคอตายแล้วนะ
จ้ะ
พี่ท้าเลย
ท้าเขาทำไมอ่ะ
บอกอยากเห็นอยากเจอพี่บอกเขาเลย
โอ้ยใครอยากจะเจอใครอยากจะเจอ ไอ้
พี่ไงเข้าไปเลย
ฮะ
เข้าไปดิ
ไอ้เอ๋
ทำไมอ่ะ
มึงเอาไฟมา
เข้าไปพี่เข้าไป เขาตายในห้องนี้พี่เขาผูกคอตายในห้องนี้ เปิดประตูไปพี่ห้องเล็กแหละ
ทำไมอ่ะ
ห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละเขาตายห้องนั้นแหละ
แล้วมึงทำไมไม่ ขออนุญาตนะครับ เอ้า
ผมอยู่นี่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 
เฮ้ย
อะไรพี่อะไรอ่ะพี่อะไร
ไม่
ฮะอะไรพี่
ไอ้เอ๋
อะไรพี่อะไร
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะสำหรับ
พี่กลัวอะไร
กูอะไรกูก็ ตอนที่มึงเอาไฟหนีกูอะ
พี่เดินมาดูพี่เดินมาดูพี่ดู
แต่มันสว่างข้างใน
ฮะ
ตอนที่มึงเอาไฟหนีกูอะ ตอนนั้นมีแสงเหมือนแสงเทียนน่ะ
พี่ลองเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน
ขออนุญาตครับ
พูดเพราะด้วย
อาจจะพูด คนพูดเพราะก็ได้
พี่เข้าไปพี่เข้าไป พี่ลองเข้าไปดูพี่เข้าไปดูพี่
โอ้โหช่วยโฉก
โอเคห้องนั้นพี่เขาผูกคอตายห้องนี้แหละ
ขุดกับพัดลมเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่พี่พี่อะไรพี่อะไรพี่กลัวอะไร พี่กลัวอะไรแล้วโอ้โห กลัวอะไรแล้ว ผมแค่อยากจะให้พี่อยู่กันแล้วคนเดียวสักแป๊บหนึ่งจะได้รู้สึกว่ารู้สึกยังไง
มึงบ้า
ผมบ้าอะไร
มึง เรียกเลด แล้วมึงคิดว่าเลดกูจะพังไหม
พี่เอาง่ายๆดีกว่าต่อหน้าคนเยอะๆเลยมาพี่กับผมไปฉุกกันใครแพ้เข้าอยู่ในห้องนั้นประมาณนับ1 ถึง 20คนเดียว
10พอ
10ก็ได้แต่ไม่มีไฟไม่อะไรนะคนเดียวนะในห้องนั้น มาไปฉุกกันพี่ มา
อย่ายีอย่าปักป้ายิงชุบมึงออกเลยเลยนี่กูชนะมึงแล้วนะเนี่ย
อย่า พี่อย่า at the four the four the four the five
ไอเอ๋ไม่ใช่เรื่องตลกนะ
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยเหงื่อกูแตกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
โอเค
ท่านผู้ชมครับไอเอ๋
ครับพี่โอเคพี่ผมขอโทษผมยกไหว้
มึงเล่นส้นตีน
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไหนๆก็มาเอามาให้คุ้มมาพี่มา
อ๋อคุ้มมึงเหรอ
โอเคเดี๋ยวผมทิ้งให้อยู่คนเดียวเลยนะ ฟังชมมาแล้ว1 2 3เอ้ย
เฮ้ยแม่งช้า
อ้าว ฉันไม่ต้องพี่อย่าพี่อย่าโกงเข้าไปพี่เข้าไปเลยลูกเพจรอดูเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลย เข้าไปเลย นับ1 ถึง 10
ห้ามล็อก
ผมไม่ล็อกแต่ผมปิดไว้เฉย สัญญาพี่ ถ้าผมโกหกขอผมเจริญ
อ้าว อย่าล็อกดิ เนี่ยมีล็อกได้บอกว่า
ตอนนี้ 8,400 ท่านนะครับช่วยกันเคาะหัวใจนะทางต่อนะ
ห้ามล็อก
ทางเพจ 3,500 ท่านนะครับเนาะ โอเคพี่
อย่าล็อก
ไม่ล็อกพี่ผมงับไปเฉย
กู แตกหมดนะกู บันไดยจักรเลยนะ เล่น ทำงาน
ครับ
เพื่อหาสิ่ง โอ้โห
ดีเนี่ย
ได้ยินอยู่เด้
หมาหอนเกลียวเลยไหม
แล้วมึงจะพูดทำไมอ่ะ
ที่นี่ของจริงสาธุคุณยายชิดและแม่ชีที่เสียชีวิตในห้องนี้ถ้ายังวิญญาณคงอยู่พี่ถั่วแระอยากเจอออกมาให้เห็นเลยเนอะ ออกมาเลยนะไม่ได้กลัวแล้วบอกก่อน สายตาอ่อนวอน
ปิดเอง
โอเคพี่
แม่จ๋า ผมมาทำ
เรียกว่าแล้วเมียจ๋า
แม่จ๋า
อ๋อเรียกแม่จ๋า
เมียพ่อมึงดิ
นึกว่าเรียกผีว่าเมียจ๋าโดดตกใจหมดโอเคพี่เข้าไป พี่โทษเอาพี่อะไรที่ผายแล้วบอกแล้วพี่ก็ดีอะไรพี่อะไร เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไงพี่เป็นไงเป็นไงพี่เป็นไงแล้ว
เอ๋
ครับพี่
กูเกิน10 นาทีนะเนี่ย กูเกิดนับ1 ถึง 10มึงบอกให้กูนับ1 ถึง 10 กูนับถึงไปได้100แล้วมึงรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกูอะ
พี่เก่งมากเลย อะไรพี่ พี่รู้สึกยังไงครับ เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้างพี่
มึงไม่ได้ยินเสียงนะแต่กูได้ยินเสียงกระซิบ
เขาบอกพี่ว่ายังไง
พอหรือยัง
จริงไหมพี่ ห้องนี้แหละพวกนี้มันเจอกันพี่พวกไอ้นี่เจอกันที่นี่แหละ โอ้พี่ได้ยินว่าอะไรพี่นะได้ยินว่า
พอหรือยัง
พอหรือยังนะฮะเนาะ โอเคพี่เฮ้ยทีมงานเข้ามาดิพอละว่าพี่ดูแลหน้าเขาสิ่งที่เราเฮ้ยพอเฮ้ยทีมงานไปดิพอแล้วพี่โทษขอโทษพี่มาเฮ้ยทีมงานเข้ามาเว้ยทีมงานเว้ยทีมงานดูไลฟ์บอกว่าเข้ามาดิ
ผมอยู่นานไปด้วยหรือเปล่า
โอเค อาจจะมีแบบว่าประจวบบอกว่าอากาศไม่ค่อยมีด้วยพี่ไป
ไม่ข้างในมันเล็ก
พี่ได้ยินว่าไงนะ เขาบอกว่า
พอหรือยัง
โอเค
เสียงเป็นผู้หญิง
โอเคเฮ้ยทีมงานเข้ามาดิทีมงานเข้ามาดิทีมงานเฮ้ยทีมงานเข้ามาทีมงาน เฮ้ยไม่เล่นเอาจริงเข้ามา ไอ้ว่าจะดมไม่ได้ดม โอเค ได้ยินไหมพี่ได้ยินชัดเลยเหรอ
โอ้โหกระซิบหูเนี่ย แบบไออุ่นแบบ
โอเค เนาะ ต้องบอกนะว่าพี่ถั่วแระบอกว่าอยากมาทดลองนะว่าเป็นยังไงเพราะเขาดูรายการผิวมานานแล้วทีเนี้ยเขารู้แล้วว่าของเราไม่เหมือนของใคร เป็นไงพี่พอได้มารายการผมรู้สึกไงมั้ง สุดกว่าที่อื่นใช่ไหม สุดกว่าใช่ไหม เข้ามา โอเค พอละ ส่งความล้ำเหลือนะเห็นพี่อยากลองนะโอเคแล้วนะ
ความจริงผมไม่ได้ลบหลู่แล้วก็ไม่ได้อยากลอง
โอเค
โอเคครับนะ
พี่ได้ยินเสียง
ครับ
เหมือนที่เราได้ยินเสียงตอนนั้นนะ
เองไม่ได้ยินหรอกนี่หูนี่ร้อนแบบไอ ปากโคตรอะไอลมที่มันออกจากปากอะ
ตรงนั้นมีรูปไม่ใช่
ใช่
มีรูปแม่ชี
ในตู้อะ
รูปไปเต็มไปหมดเลย
เพราะนั่นเครื่องใช้ของเขาทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เองเข้ามาดูก่อนแล้วใช่ไหม
ไอ้รอบหน้าเคยเข้ามาแล้ว
รอบแรก
รอบแรกรอบก่อนเข้ามาแล้ว
เพราะวันนี้กูก็ขอว่าขอดูสถานการณ์มึงก็ไม่ให้กูเข้า แล้วมึงก็จับกูสดๆเลยเนี่ย
เร็วๆครับพี่รายการเร็วๆเลยตอนนี้เอาไอ้แป๊บนึงฮะอ่ะพี่แล้วโอเคแล้วตอนนี้นะฮะเรื่องคือพี่แบอกว่าได้ยินเสียงนะเนาะจะได้ยินเสียงเหมือนคนพูดว่าพอหรือยัง
เนี่ย
ทีนี้พี่เชื่อยังว่ารายการผมแม่งสุดจริง
ยอมรับครับยอมรับว่า สิ่งใดในโลกนี้ อย่าท้า
โอเค
ถ้ากล้าก็ลอง
นั้น ทุกๆคนบอกว่าพี่เอ๋พี่แรดลองแล้วลองบ้างไหม ได้ เสมอภาคกัน ไปพี่ผมลุยต่อ
ที่ไหนอีกอะ
ผมคนเดียวมั้งผมคนเดียวเองข้างใน เพราะลูกเพจบอกว่าในเมื่อให้พี่แรดเมื่อกี้ผมไปอยู่กับพี่พี่แพ้พี่เข้าไป
ครับ
ทีตาผมมั้ง เอาให้หมดทุกคนพี่แรดไปด้วยเอาพี่แรดไปด้วยเดี๋ยวกูเอง
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้เอ๋เจอแบบจัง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 
For the for the for the fire
เหี้ย ยังจะมี อารมณ์ตลก ถามกูสักคำไหมเหี้ยเนี่ย
คนลุก
ทั้งขนลุกแต่ตรงนู้นมานี่ก็เหงื่อแตกเหงื่อการแตกอีก
เอาไม้มา จะไปไหนเด็กผมอะ
ยาสีฟันก็ไม่ได้ขาย
เอาฝากแล้วบอกยายฟันมาขายด้วย
เอายาสีฟันอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ใครจะติดต่อ ก็โทรไปได้นะครับก็ 097-496-9888 ครับ
ยังจำเบอร์ได้อยู่ไหม
มันจำได้อยู่ครับ
เบอร์ที่บ้านจะได้จะเหมือนบ้าน
เบอร์ที่บ้านจำไม่ได้ครับมันจำได้เบอร์ค้าขาย
โอเคออกเวงพร้อมแล้วพูดกันไว้หมดเลย จะล็อกนอกประตูกูด้วยนะไป ทีเนี้ยเรามีพยานแล้วพี่ตัวแรกเคยถามผมว่าไอ้รายการมึงจริงเปล่าวะ มีคนเดินตามหลังเปล่าวะทีเนี้ยเห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมพี่ ทีนี้รู้แล้วนะ
จริงครับ
ว่าสุดยอดไปพี่ไปเลยเอาไปหมด
มาจริง
รายการผมเอาจริงไม่ต้องห่วง
เราจริง กูก็ไม่เคยเจอ
เฮ้ยดูแลพี่หน่อยดี ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยน่ะดูไปพังของนะเดี๋ยวก็หลวงพ่อก็ด่าเอาหรอกพระคุณเลย เฮ้ยล็อกประตูกูด้วย เอาชัดเจน จะได้รู้ นี่คือสเต็ปรายการสัปเหร่อเจอผีผมบอกเลยว่าผมแม่งสุดตีน พี่ตัวแรกเคยถามเถอะถามหลายรอบแล้วว่าพวกมึงจริงเปล่าวะพวกมึงเดินตามหลังกันเปล่าวะ ผมบอกไม่พี่เดินเดี่ยวคนเดียวจริงๆล็อกแล้วนะประตูล็อกแล้วนะ